พี่น้อง มาฮอดตลาดไทยเดี๋ยวเนาะ เดี๋ยวเราจะขึ้นไปเซอร์ไพรส์อ่ะ ใส่
ไม่ใส่
โอ้ย ขึ้นบ่ได้เพราะว่าบ่มีกระแจ ต้องโทร
บ่มี
ไปโทรให้ไอ้นิวมาหับละ มาพี่ข้างนี้ เดิน เอ้ยหยุดหยุดหยุด ไป ฮะไอ้นิวมาหับแล้วเด่นเด่นทูเห็นว่าไอ้นิว เด่นเด่น เข้าไปไปไปหาไอ้นิวโห
ไป
ไปไอ้นิวจนขาว
เออสบายดีเด้อ
อ่า ไอ้นิวจนขาว
ฮะ
สบายดีพี่น้องได้ที่เดียว
สบายดี
มาเรื่อยเรื่อยได้ก่อนน้อง
อ่าแล่นกอดกันนะสิ
สบายดีไปไปกอด
อย่าสิเขินได้นิว
ไปกอดเอาเกิน
ถือซอยถือซอยยันนะกันนะ
สินักอีหยังบ่ถือดอกเป็นหยังดอก
เอา มามามาขึ้นห้องซะ
โอ้ยถืออีหยัง
เออนะสบายดีเด้อ
สบายดีเด้อพี่น้องสวัสดีโอ้ยฮักกะกอด
เมื่อเมื่อไหร่
ม่วนบ่ลูกม่วนบ่
ม่วนบ่ล่ะบอกปลาลูกในติ
ม่วนบ่ลูก
จะมาเทเหมือนบ่
ม่วนเนาะ
เออ โอ้ยมีมีจะมันผู
ครับ
มา
ขาวเลย
ถึงขาวถึงอุยลุยเนาะ สบายดี
ทุจ้าสวัสดีจ้า
ถูถูเบิ่งลูกถูเบิ่ง
โอ้ย
อืมเอ้ยคือเห็นข้อขึ้นไปจังซั่น เอ้า
เหมือนบ่ล่ะ
เฮ้ย
เห็นน้องคือเซยอยู่เดียวนะดำ
เอื้อยดำเนาะ เอื้อยคือดำไปเด่นทะเลมาลูกเด่นทะเลเฮ้ย
ของมันดำโดยกำเนิดมัน
ไปเด็ก
โอ้ยบ่เด่นทะเลมันกำเนิดมันดำ
แต่ว่ามันใหญ่อยู่เก่าเนาะ
โอ้ย
ว่าเดี๋ยวดีล่ะ
ไปลูกขึ้น
มันเกิดมาดำ <laughs> ดำโดยผิวหนังดำโดย
เขากำลังกินตำกับปุ้นเลยเดี๋ยวบ้านเลย
สีเลือด
เขาย้อกำลังกินตังกับคุณเถอะ
กินตำข้าวปุ้นเหรอ
ไปลูกไปไป ลูกในปากเช็ดแขนปาก
บ่บ่ได้ปิดบ่นี่อันนี้นี่
ฮะ
บ่ได้ปิดบ่
บ่ปิดเขาก็ปิดเขาก็ได้บ่ปิดก็ได้
บ่ปิดดอก
ไปลูกไป
ว่าสิขึ้นไปเซอร์ไพรส์ก็ย้านมันขึ้นบ่ได้ <laughs> ก็เลยโทร
ไอ้บ้านไปมาส่งจ้ะ
ฮะ
ไปมาส่งจ้ะ
เจ๊มาส่ง
ไป ไปลุกนะลูกลูกลูก
โธ่
ไม่ได้
ลงมาห้ามเขา
ไป
เอาไป เอานี่
ใส่ห้องจ้ะ ป้า ตัวนี้ห้องห้องมึงวะ
เอ้ย
เออไป
ไปอีดา
ป้าเป็นตาแสบเนาะ
ไปไปดึกตำของคุณ
เขาว่าน่ะ
ไปเข้าไป
น่ะชิโมจิตามาแล้ว
นะ
เออมันก็เย็นเนาะ
อันนี้ก็ดี
มันบ่ร้อนเนาะ
เขาไปเขาไปดาผมเขา
ลูกลูกลูก
เออมันก็บ่อบอ้าวปานใด
เอาวันโทรศัพท์มันคือเป็นสายเสียนเลย
มาไป
เอ้ามันสิเพะเด้ซะ
แม่นบ่
แซ่บบ่
อีมีมีมันงู
อะไรเขามาเขามา
ไปบ่
งงง
เอา
ก็ไปแต่ว่านี่
ไผล่ะ
นั่นนี่
ไผล่ะ
เขาแกมันจะได้โอนงานมัน
ไป
ขายของเบิ่งไหนมานะ
ไปนั่งลง
มาแล้วลง
กูไปข้างอ้ายพู
มาได้ดีมั้ง
ไปหาอ้ายพู
เอาก็เอานั่น
สวัสดีค่ะลุง
มีของ
สวัสดี
เอ้ยสวัสดีค่ะเฒ่าเด้
สวัสดีค่ะไว้แบบ
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะก่อนสวัสดีค่ะสบายดีอะ
สบายดีก่อนสบายดี เอ้า
เออ
เท่าเราคือบ่สบายดีทักเท่าละ
เก่ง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 
เออสบายดีเฒ่า
เถาที่ล่ะ
เนื้อเถาเนี่ย
เท่าเลย
นี่สบายดี
เอาคือบ่แข็งว่ะเนี่ย
สบายดีเฒ่า
สบายดี
อ่ะสบายดีเอาแม่ผ้าสบายดีอยู่
ฉันมาเป็นสาวนะเฮ้ยน้ำเอื้อยน้ำสาวนี่มั้ง
เอาสบายดีเฒ่าก่อน
อือเวลาที่เถาเบิ่งเฮ็ดนะนี่เบิ่งหาไว้ไว้
เอาสบายดีเฒ่า
ไปค่ะ
เอาแต่อยากสวัสดีค่ะเอาสวัสดีค่ะ
เอาไปนะ เอ
อันนี้
เออ
อ
แต่เอานี่นี่เท่ากงสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
เถาเบิ่งได้ไหม
ค่ะก่อนสวัสดีค่ะ
ตอนนั้นแม่ย้อเอาแม่
ไม่ย้อ
สบายดีแม่ย้อ
ไม่ย้อ
สบายดีแม่ย้อสวัสดีค่ะแม่ยอ
ไม่หรอ จ้า
เออ
เก่งเก่งเก่ง
เป็นคนไทยแหละดูข่อยมาหอดเดือน
สบายดีค่ะสบายดีเนาะ สวัสดีค่ะเอ้ยคนไทย
สบายดีบ่เอา
เออสบายดีกว่าเนาะ
แม่นได้อยู่นี่เนาะบัตตาลีค่ะขนาดเนาะ
เอาไม่ได้มากินมั้งกินได้บ่นี่
ได้
อ๋อแม่ลูก
กินได้บ่นั่งลงลงนั่งลง
โอ้
นั่งลง
ได้ได้
นั่งลงเด็กเด็กที่ไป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 
ไปก่อนเด้อวันนี้ขอบใจขอบใจเด้อ
เขาจะได้ไปก็ไป
ไปไปไปบริเวณงานบ่ตัวนี้
ได้งานก่อนเดี๋ยวก็มาแล้ว
โอ้ พักเที่ยงบ่เนี่ย
กดเบรก
ปลากินไหมลูก
พี่ทางนี้
ไปลงมา
กินไหม
ลูกสาว
กินไหม
มันมาอยู่ไทยสบายเนาะ ข้าวอุ่นรุ่น
ข้าว
เมื่อยกับข้าวหมูกับคือดำ
สบายแต่ว่าเฮ้ยมีแต่กินกับนอ้นเฮ้ยสบายจะได้
มื้อนี ก็ หยุดงานเนาะพี่น้อง
หยุด
หยุด
เมื่อยก็ได้หยุดเจ็บเอวเนี่ย
หยุดงานมา
เอ้ยบ่แม่นหยุดขายของบ่หยุดงาน อุ๊ย ยิ้มเลย ตาเพิ่นยังอยากน้อยอยากใหญ่อยู่เนาะ
สวัสดีค่ะนาย
เป็นแนวนี้เลยได้นี่
เป็นเลยนะ
ตีตน
แต่ว่าถ้าสังเกตดีจะเห็นเนาะ
จะขึ้นมาใหญ่เหรอ จะกินห่อเถาอยู่
เบิ่งคันเบิ่งผ่านๆน่ะบ่เห็น
อืม
คันสังเกตดีๆจังเห็น
เฮาเฮาเฮามันเฮ็ดอันนี้นะเฮามันแบบตบตามันผ่าของมันสิ
จะกินห่อน้องบ่
ให้มันดื้อให้มันมึน
โอ้ยกินหอดน้องเอืออันกินหอดน้อง
มันก็บ่ฮู้ดอก
เรื่องนี้ก็
เมิดได้เมื่อไอ้นิว สิเข้าโรงเรียนนึกบ่ได้เข้าโรงเรียนวะ
วันที่เศร้าเมื่อของอีบ๊อบในบ๊อบมาต่อวัด
วันที่เช้าเนาะ
ว่าสิเสียเมื่อยังมาเช้า
บ่สายป่านก็สิจำเป็นสิได้เมื่อพร้อมกันตินี่
บ่เอาบ่เพิ่นเมื่อ เอาก็ไปถามนะ
ยัง ยังไง
หาที่เช้าเช้าหาเข้านัด เอฟ ซี นัด
โอ้ยมึงปลามันกับผู้เรือนเก่าผู้เล็กน้อยฮะเขา
น่าจะ
บ่เด็กน้อยหั่นบ่เดือนเก้าพู้
เฮีย เรือนเก่าผู้อีเมื่อวานยังวันขวบหม้อใหญ่มันกับเขาเดือนนี้
รู้
โอ
ถ่ายเดือน
วันที่เก้าแปด
้
ที่เศร้าแปดมันก็ยังเฮิงผู้ได้หอวันที่หนึ่งที่สอง
ยังเหิงอยู่เนาะโอ้เออใครอยู่ขั้นที่หนึ่งที่สองก็พอดี สิเมื่อเขาโรงเรียนพอดี
วันที่
เดี๋ยวเอาปานเขาเลยบ่
จักปีเลยเนี่ย
สี่ปีครึ่ง
ปานสี่ปีปาน
สี่เท่าไหร่
ใช้ลูกเมื่อแล้วเนาะเออ
ร่างเรียนอยู่น้ำเถาเป็นยังเถาไปโรงเรียนไกลๆบ่ล่ะ
เอาตั้งหัวกับสี่ปีไปมันคือบ่ใหญ่
ไปโรงเรียนซ้ำอ้ำเลยไปบ่
ก็บอกหมกก็ก็บอกนิวเลย
นางไป
ปาน
โรงเรียนนักไอแต้มบ่ล่ะ
ไปบ่แค่ที่เดือนกันประมาณสี่หาเดือน
เอ๊ะ ไปบ่ล่ะ
ไปบ่เขาโรงเรียนไกลแต้ม
อือเขาอยู่นี่เป็นหยัง
นี่บักก๊อบกับบักนิวดื้อกันหกปี
สิเฮ็ดอิหยังเคยสิหางานอิหยังเคยเฮ็ด
ไปไปโอ้ยเราง่ายชื่องานเห็น
มีบ่งานเฮ็ดคันมีงานเฮ็ดมันก็ไคอยู่
งานตีตีตีเลยเนี่ย
งานเตะนะไปเตะเอาอยู่หลายหลายงาน
งานตีตีเดี๋ยวเคยเห็นไปบ่
บ่
อืม
นั่นได้ได้ส่วนเลยเพราะว่าเขาเมื่ออันนี้
เป็นไป เป็นโรลาก็มีเขามาเขากับบาทกันเนาะ
ยืนแห้งอีก ก็กว่าปากเลย
บ่
ก็ไปเห็นบ้านได้งานเห็นบ้านเห็นบ้านงาน
เอาลูกสาวอยู่นี่เลยเนาะ
อืมไปบ่ล่ะ
มีมีนี่อยู่กับมิมี่นี่มิมี่อยู่นี่ด้วยเลยมิมี่
อยู่บ่
เออให้มันข่าวอยู่นี่เป็นอีหยัง
เรียนบ่อยู่ไทย
เที่ยวไปเที่ยว
แหน่
แต่เมื่อต่างๆเมื่อยัง
ว่ากินหัวเท้าแม่มันเลย
เออนิดหน่อยเขาเคยอยู่กับเขาก็
มันบ่อยากอยู่
บ่มันถ้าแต่ไปมันก็เบาได้ตอนนี้
มือนะ โรงเรียนเขามีนมให้กิน
มันไป ไปบ่ล่ะ
ไปบ่เขาโรงเรียนอยู่ไทยเขาบ่
ก็ไปเบิ่งเรียนไอ้แต้มจักมือเดี๋ยวก็จะสิบ่จักข่าวนะ
บ่เข้า
เดี๋ยวเออสิไปรับไปส่งเองกับอีเมมเอง
เราไปโรงเรียนเนี่ยสเต็มเขาได้ตาเลยบ่อีอีหนวดหัวคือกันเนาะ
ลงเดียวกันเนาะ
ไปเอายังไงก็ได้มือได้ตา
บอกหาโอ้ย
ฮะ
ยืนอย่างเดียว
ปิดเทอมก็มันเมื่อปิดเทอมก็มันเมื่อสิเนี่ย
แน่แล้วขอ
เนี่ยไปเราบอกเนาะ เขาย่างมาหาเขาเองเขาเห็นเขาเองหันแนบ
อิหยัง
อยากยังไง
เลยนะ
อืม
อยากกินข้าวโอ้ย
กินข้าวนะเดี๋ยวฉันเอากินนี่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 ข้าวก็มี
เอาดูเอา
กินจะได้กินข้าวมามึงอย่านี่
เนี่ยตั้งกับปุ่นเนี่ยมากนี่นอกกับกิน
นิ้วจักไม้ปานละมานี่นะขวดนี่นะ
แนวมักเลยมันก็เผ็ดเธอมองบ่อยาก
บ่
แม่
บ่
บ่เป็น
มันเนี่ย
ได้เพชรบ่เพชร
บ่ได้
มันก็เพว่าแปดไม่ได้เพชรอาหารซื่อๆนะ
พอดี
จะสิจะอยากไหมลูก
อ่าน้องใบ
เอาไหม
เพชรพ่อมีอัน
เลยน้องใบผมเลยนี่
กินข้าวมามึงอย่านี่
น้องใบผม น้องใบผมนี่
มาละมาอีกแล้ว มากินอีก
บ้าบอกซิดาอยู่ตุกมากินไปลูกปะ
ไอ้นี่โหเขามากินเขามากินกับเขามากินโดดมาไม่กินไอ้อิ่มโดด
สิดา เอาสิดาไม่ให้น้องไปละ
ป้าโยกอีกคืออะไร
ลาไปเอาไป
ข้าวต้มก็มีข้าวต้มเผ็ดนะ
ไปไปเอาสิล่ะหมอนี่ก็ท่านในเมื่อเนาะหมอนี่แห้งเงือพุ่น
อืม
มันบ่แม่นอันนี้ธรรมดาแหละอันนี้ค่ะ
ใจใจ
เมื่อพร้อมกันนี่ที่ป่า
ก็เป็นน้องกันเป็นนายก็เป็นน้องกันก็น้องคือกันอยู่แล้ว
อืม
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 หน้าเดียวกันอีกนะ
อืมนะแบบว่าตัวตนนะ
ถ้าแม่นว่าเป็นเป็นอ้ายเป็นน้องกันก็
ขี้กันเนาะ
คือ
เรื่อยเรื่อย
เออคือเสื้อโลดนะหน้าเดียว
ตัวตนน่ะทำกัน
ฮะ
มาแม่มากินได้หรอ
มาหรอวะ
เอาเขามาเขามาเลย
แต่อยากกินข้าวปุ้นบ่
มามา
โดยเดี๋ยวแม่เอาให้ไปไป
ให้จานบอกเลย
นี่นี่นี่เอาเอา
เศร้าเบิร์ดแต่บ่
ขายของแล้วโอ้โทร
เอา
เห็นบ่เห็นบ่มันใหญ่บ่เห็นบ่
มา
เอาคนละใบ
เห็นบ่ความใหญ่มัน โอ้ยเบิ่งเนี่ยตีมันสิใส่กระโปรงแม่มันก็ใส่น้ำได้ได้นี่กระโปรงนะ
เอาแต่สิ่งที่อีก
น้อย
อีหลี
ก็เอียง
ไปแม่ไปเด่นกับอ้ายไปไป
โอ้ยพูดพูด
ไป
ไปแล้วไปแล้ว
อ้ายพาน้องไปเด่นไป
ไปแล้วมันบ่เบาน้ำดอก
เอ็นตัวหัว
แม่มันมีโม่มันไปแล้ว
โดยไปเด่นกับอ้ายเด้อเด้อ
ไปแล้วไปแล้ว
เอาเกิบขึ้นไหมเบิ่งแมว ไปอ้ายสิพาไป ซื้อขนม
ยายอยู่น้ำลากันแล้ว
ดีใจหลาย หลังจากที่มาฮอดตลาดไทเนาะพี่น้องพากันกินข้าวกินน้ำอุ้ยตลาดไทเปลี่ยนไปหลายแรงเนาะพี่น้องจากที่เคยอยู่แต่ก่อนบ่อนนี้จะเป็นตลาดนัดเนาะพี่น้องแต่กี้เป็นตลาดนัด เป็นเลินเลยนะเป็นต้นไม้เนาะแล้วก็ข้อยหั้นอยู่ตึกตัวนั้น ตึกอยู่บึกข้างนะซอยนะเนาะพี่น้องซอยหน้าถัดไปก่อนมากรุงเทพทำอิฐนี่แถวนี้เป็นตลาดนัดเบิด
เขาเป็นเมื่อเขาหอดอยู่บ่
ฮะอิหยังเกาะ
เขาโคเฮ็ดทางว่าคันว่าเขาหอดหรือเขาหอดเนี่ยเขาสิหยุดนะ
โอ้
นั่นเด็ก
เขาเฮ็ดทางใหม่
เออดีได้เขายังเปิดทั้งพอน่ะประปามัน
โอ้ เขาฝังท่อน้ำประปาใหม่สิบ่ฮอดบ่เฮ้ย
ผมหอดได้หอดเขาไปตลาดแล้วชิบหมดอยู่ต่อ
แน่กายบ่ฮอดได้หั้นนะเออ ก็ฝังท่อน้ำประปาใหม่เนาะเบิ่งพี่น้องเปลี่ยนไปหลายเนาะเขาเจ้าเฮ็ดหม้องนี้จะเป็นหม้องขายข้าวเนาะข้าวสาร
นี่เป็นตลาดเนาะอยู่เนาะ
เออ
นี่เป็นตลาดเลยอันนี้คือบ้านเขา
ข้าวสารเขาเฮ็ดอู้ใหญ่โตแรงเปลี่ยนไปหลายเนาะพี่น้องตลาดไทคือแบบป่าแถวนี้หั้นเป็นเป็นร้านทุกอย่างยี่สิบเลยเบื้องนั้นเป็นป่าแต่กี้
เด้นั่งชวนยอมนั่งนิดเดียว
ยังน้อยหนึ่งบ่
เออเขาจงไว้นั่นเดียวน่ะบ่มีต้นไม้ฮะ
โอ้หั้นแหละตัวนั้นยังว่าเบื้องตลาดนัด
อืมมันเป็น
แต่ว่าเบื้องอันนั้นเด้เบื้องนะฮะหั้นผลไม้ค่ะตลาดอิหยัง
กระดาษนานาซา
เออนานาชาติตัวนั้น ตลาดผลไม้อ่าข้าวนำเข้าเนาะพี่น้องนำเข้าจากต่างประเทศป๊าคือแบบเปลี่ยนไปหลายแรงเนาะมีร้อยแปดอยู่นี่ก็ยังอยู่คือเก่าเนาะพี่น้องแต่กี้เบิ่งสาวจ้อยเพิ่นเตรียมบ่อนขายของ
คนเห็นมันหน่อยนะคะเวลา
สรุป ขายได้มื้อละ
รวมถึงเครื่องไฟมันพันกว่า
เออพันกว่าบาท
ซื้อของก็เบิดแต่เจ็ดแปดร้อยต่อร้อยตามเทื่อพันกว่าอืม
ก็ ก็ดีกว่าบ่ได้เฮ็ดหยัง <laughs>
อยากถามเขา
ก็ไคกว่าเรา เราเดินทางไกลอยู่ดอกพี่น้องเราขายกับหม้องเนาะมันก็ได้มื้อละส่ำนี้ก็
เขาบ่อยู่ไกล
เออเราบ่ได้อยู่ไกล แค่นี้ค่อยขายไปได้อีกอย่างเราก็ขายใหม่เนาะพี่น้อง
เขาเปิดใหม่นี่แหละ
เราก็เปิดใหม่ได้สองเดือนนะ ก็เบิ่งไปเรื่อยๆว่าสิขายดีหรือบ่ดีก็ต้องพู้นแหละใช้เวลาทางเบิ่งอีก ร้านไก่ ข้าวมันไก่ขายน้ำพริกขายเบิดซุอย่าง
เน่ ป้ายไปเบิ่งที่ป้าย
ขายเบิดซุอย่างบ่
ไอ้ทหารดาวอาหารเนาะ
อันนี้ป้ายก็คือไก่แย่ไก่ข้าวมันไก่ซื่อๆ
เออไปก็มันไกล
เออตัวนี้ก็ป้ายข้าวมันไก่แต่ว่า ขายตัวจริงน่ะขายอาหารอีสานนำอาหารลาวนำสิมาฮอดเขาบ่ทันได้ถมแล้วบ่นี่
บ่ได้นี่เขาทันเฮ็ด
เขายิงไว้ซื่อๆเนาะ
เขายิงไว้ซื่อๆ
บ่แม่นเขาสิฮอดมื้อแลงนี่บ่
แบบมื้ออื่น
บางบ้านนี่เขาเฮ็ดฮอดไสซะ
ว่านี่เขาเฮ็ดซอยนั่น
ซอยนะพู
เออมือมือก่อนเขาเฮ็ดซอยนี่แต่ว่าเราว่ายังอีกสองสามมื้อแล้วว่ะ
สิฮอดนี่
อืม
เนี่ยย้านมื้ออื่นเขาหยุด บ่หรือจั่งใด
อย่ามื้ออื่นเขาฮอดเขาก็จะหยุดกันนะ
แน่
ย่างไปทางเบิ่งน้ำแข็งทางเพิ่นถามเขาดู
อืม อ้าเปลี่ยนไปได้เนาะตลาดไท เติบโตแบบ ก้าวกระโดด <laughs> เปลี่ยนหลายแรงเนาะ เออโครงสร้างเขาเจ้าเฮ็ดใหม่ใหม่เดะนี่ เออ พื้นที่บริเวณนี้บริหารจัดการโดยบริษัทอ๋อ ไทย กุศล เขาเปลี่ยนผู้บริหาร ตอนข้อยมาปีนั้น ก็บ่ทันได้มีอิหยังเดะพี่น้องแถวนี้ มากับเจ้ตอนนั้นค่ะ ทันได้มีหลังคอกหลังคาแต่ก็ ค่อยเขาเจ้าเฮ็ดไปเรื่อยเรื่อยเนาะ แต่กี้ข้อยอยู่ซอยนะไปนอนอยู่ซอยนะ ซอยนะพี่น้องซอยนะ มีห้องเช่าคือกันเนาะขึ้นไปนอนหลายคนรวมกัน ซอยนั้นแหน่แล้วก็ ซอยนั้นแหน่เนาะ มากรุงเทพทำอิฐ อยู่ตลาดไทมาก็เฮิงเติบเด้อพี่น้อง อยู่ตลาดไทนี่โอ้ แนวกินบ่อึดบ่อยากพี่น้องเว้าเรื่องแนวกินนี่บ่อึด ของกินของอยากถูกถูกเนาะ อันคือห้อง ห้องละซาว ก็สิมุงอันนั้นออกมาเนาะพี่น้องเพราะว่ามันร้อนกันแดด แล้วเพิ่นก็ ออกมานอนอยู่ระเบียง <coughs> มันจั่งเย็นนะกลางคืน แล้วก็ห้องตัวนี้ห้อง สาวจอย ห้องแม่บ๊อบบี้เนาะ ค่าห้องอยู่แถวนี้ก็จะแพงกว่า หม้องอื่นเนาะพี่น้อง เพราะว่าอยู่พื้นที่นี้มันเป็นพื้นที่เศรษฐกิจ อิหยังค่า หม้องห้องเช่าน่ะมันสิแพง บ่ได้เฮ็ดบ่
เขาที่ฮอดพี่ฮอดนี่
แน่
เพราะว่ามื้อแรกเขาก็ฮอดนี่ฮอดนี่ผู้อื่นเขาก็ฮอดพุ่น
ได้หยุด เออ
เขาผู้ที่เขาสิจอดกันในไปทางนั้นมาทางนี้มา
โอ้พอดีจอดเนาะเออ
เออผู้ที่มาฮอดจอดกัน
ได้หยุดจ้ะบ่ได้ไป
บ่ได้ไปไปซื้อของมีแต่ให้เราลงน้ำแข็งไว้
อืม
เขาสั่งน้ำแข็งเขาได้
ไปเฮ็ดน้ำท่อน้ำประปาใหม่เนาะ
เออเขาเปลี่ยนท่อน้ำประปาเขาพังท่อน้ำประปามา เป็นเดือนนี่แล้วท่านแล้ว
อืม โอ้ สาดเขาเจ้า
แต่ว่าขายไผขายอิหยังก็ยากเบิดเดี๋ยวนี้เนาะ
ยากอยู่บ่คือ
ตลาดเงียบเบิด
คือจั่งคนหลายแต่ว่า ช่วงนี้มันอาจจะเงียบเบิดซุหม้อง
เงียบไปเบิดของไผก็ดี
บ่แม่นแต่อยู่นี่อยู่ไสก็เงียบคือกันอยู่ปากเกร็ดอยู่ไสก็เงียบ มันเป็นช่วงมัน ช่วงเขาเก็บเงินอยู่ช่วง บ่ได้ไปก็ขึ้นโอ้ถ้าเขาเอาน้ำแข็งมาลงบ่
เออ แต่ว่าตลาดนั้นหาตลาดไทยเฮ็ดใหม่งามเลย
ฮะ บ่
ศูนย์อาหารให้งามงาม
เออเดี๋ยวสิไปเบิ่งอยู่ อู้เขาเฮ็ดใหม่เบิดแถวนั้นเนาะเป็นตาม่วนแบบสะอาดสะอ้างแล้วแบบสะดวกสบายรถรางก็มาก็บ่ร้อนบ่อ้าวคือแต่ก่อน
ไม่นะเปลี่ยนใหม่เบิด
แต่ก่อนมาโอ๊ยร้อน
จักมีหยังตัวมีหยังแต่ก่อน
เออจักแม่นหยังต่อแม่นหยัง
วันนี้เปลี่ยนใหม่เบิดบนศูนย์อาหารหั่นแห้งแห้งเปลี่ยนใหม่
เออ สาดเขาเจ้า อันบ่อนอันนั้นก็เปลี่ยนอีกเนาะเป็นตลาดอีกเนาะบ่อนพู้นก็ได้
อายาราแต่เฮ้ยคนใหม่คือกันเออ
ไอ้ล่าบ่ตัวน่ะ
อายาราอายาราหนึ่งอายาราสองถูกสั่งมา
บ่ไอ้อะ เออตอนข้อยมาหั้นอยู่สองตัวนั้นพู้นบ่
สองตัวนั้น สองตัวนี้หนึ่ง
ป๊าดตลาดอ้อมเบิดทีปเบิดแดนเนาะ
อายาราอายาราไอ้แก่นหันแต่ก่อนอยู่ตลาดไทยหมองหันมันบอก
อ่า
มันยากนะอายาราตลาดไทยตัวนั้นเฮ็ดเป็นศูนย์อาหาร
บ่ ป๊า
มันนี่ตลาด
ไคอยู่ดอกมันสิใกล้
<laughs> ตลาดตะกี้ตลาดข้าวสารหมองนี่เนาะ
อ่าหม้องนี้เป็นตลาดข้าวสารบัดนี้มันย้ายมาอยู่พี้
บัดนี้อีนุก บัดนี้นายพ้นใหม่มาอยู่นี่บนข้าวสารนายข้าวสารมาอยู่นี่
บ่ เออ
อีนุกเขาอยู่นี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 ่ใกล้ๆนี่
บ่
อีนุกเขาอยู่ตลาดทั่วคนใหม่ทั่ว
เออ ป้า พัฒนาไปไวดีเนาะ
มาหวานเขาพัฒนาไว้
ไวเนาะไวปีหนึ่งหันเปลี่ยนไปหลาย
เรียนปีหนึ่งเปลี่ยนภรรยา
เปลี่ยนเป็นเท่าไรดอกนะปีหนึ่งค่ะ
มาเจอพวกคุณบาดเจ็บเบื่อรอ
ตึกดิกอยู่กรุงเทพหั้นมีเป็นขึ้นมาใหม่เป็นเท่าไร ศาสตร์เขาเจ้าสร้างใหม่ไปเรื่อยเนาะ หลายไปเรื่อยหั้นนะ บ่คือบ้านเรา
ว่าถ้าจะได้กับจังสันจะได้กับจังสัน
สิบปีก็อยู่ส่ำหั้นเนาะ บ่มันนานเปลี่ยนเนาะ คันแม่นเปลี่ยนก็นิดหนึ่ง นิดหนึ่งอีหลีหรอ <laughs> อ่ะบ่ได้ไปแล้วเนาะพี่น้องบ่ได้ไปก็ท่าเขาเจ้ามาส่งน้ำแข็ง
ไปไปแต่ว่าไปหาซื้อเนี่ยมาเห็ดกินบ่กินบ่กับปุ่น
บ่นะให้ว่าอีบ๊อบซื้อซี้นหั้นเดะ
จะพูดคือจากตะวันนี่พวกหาเราอีวันมาแล้วกินกับปุ่นกินบ่
ข้าวปุ้นหั้นบ่ สิกินเบิดบ่เฮ้ย
เมื่อยแน่นะ
ไปติไปซื้อคันสิเฮ็ดคันว่า เออซื้อข้าวปุ้นก็ได้ไปบ่ซะไปเลย
ฉันว่าจะไปถาเขาก่อน
ถ้าเขามาส่งน้ำแข็งจะไป ไปพี่น้อง น้ำแข็งเขามาส่งละ อ่าบ่ได้ขายของก็ต้องลงน้ำแข็งไว้ เพราะว่า แช่ของไว้ คันซั้น ของเสีย
วันนี้ไม่ได้ขาย
สอบเท่าไหร่สิบบาทบ่
โอ้ยสามสิบอยู่
สามสิบผัวหะ
เออ บริที่เข้าไว้ยังกัน
ว้าแพงเนาะ
อ่านี่ ว่าวันนี้นอนสบายเลย นอนสบายเลยก่อน
ดูไม่รู้ค่ะ
เออ
โอ้ย
เออไม่
โอ้ย
ไปบ่ไป
ไม่เอาดีกว่ามั้ง ขอบคุณครับ
แล้วบ่เอาไว้ทางก่อนสิเอาขึ้นเทิงก่อนซะบ่
เอาถึงเพิ่มคนนี้
ก็เอาไว้นี่ก่อนถ้าว่าสิไปตลาด
พอถึงไปเดี๋ยวก็ลงมาเบิดก่อนเลย
มาแต่ตลาดจังเอาขึ้น
ไปถามเขาก่อนเขาจะกินเผ็ดจังไรอีกบ่ไป
โอ้ไปขึ้นซะ ถามเขาก่อนบ่
ว่าจะใช้สิกินน้ำเฮาบ่ยอดเยี่ยม
โอ้ เอาขยะไปถิ่มเอาถือดีๆลูกค่ะ ขาน้องนี่ติ น้องย่างทางเทิงทางหลังเจ้ามันสาเลย คอยย่าง อืม
มันเป็น
ม่วนบ่ลูก
รู้เห็นรู้ดี
แม่เข้าหอดค่ะบ่ดำแข็งนะก็เลยไปซื้อน้ำแข็งก็เลยถามเขาลูกมาบื้นหอดบ่
ใส่
บื้นหอดสุด
จบเช้า
ม่วนแห้งบ่โอ้ย
นี่ก็หนาตึกโอ้ ได้
ม่วนแห้งบ่ลูก มาอยู่กับอ้าย
เขาเคยกับบ่น้ำแข็ง น้ำแข็งกับบ่เหี่ยวแห้งนะ
โดดร้ายบ่
เขาเห็นให้มาซื้อน้ำแข็ง
ว่าม่วนแห้ง
ก็บ่ทำ
ปีที่แล้วเฮ็ดก็ได้
สบายดีป่ะลูกในที่ผมหยองเบิดเลย
ปีที่แล้ว ห้อยก็ได้เช่าสามมาจออีกแล้วปี
บักนิ้วมันบักนิ้วมันสินี้มันยั่วเพิ่นมานี่มันบ่ให้ดอกให้น้องไปนำอ่าไปเด็ดเลยมีมีไป
ดีใจหลายสายป่าน บ่
ยั่วยั่วยั่วอีนี่ก็ลงโกนเนาะ
อันนี้ว่าไปใส่สัน
นั่นแหละกูก็ตามสู่อีบ่
อีบอบเด้
น่ะ
เด็กนะ
ไปใส่ไปผู้เดียวมันน่ะบ่
กูอยู่หันห้องผู้เดียวกูสิมาถามสู่ว่าอีบ่ไปใส่
เพราะว่า มันเบากันแค่แค่
พี่น้องบ่ได้ไปซ้ำ
คอยก็บอกอีมีนอนผมว่าจะไปห้องสบายอยู่
เดี๋ยวตอนแรกจะสิลงไปเลาะตลาด
ไปสิอยู่
อ่า
คือบอกว่าอีโค
ตลาดไทย
คอยถ่ายเขาก็อยากไปอยู่แล้วบางก็ถามแต่อีอีอีมีน้อยน้อยก็ไปคอยไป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 ได้ที่จะเอาไปเอาลูก.